เปิดเหตุผลทำไมยังต้องฟ้องนกอุษณีย์ทั้งที่ขอโทษจั๊กจั่นอคัมย์สิริไปแล้ว หลังจากที่เกิดกรณีจั๊กจั่นอคัมย์สิริและการปล่อยแชทของคนที่ชื่อตาลจากนกอุษณีย์จนทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างนกและจั๊กจั่นบาดหมางกัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้สองคนนี้สนิทกันมาก ซึ่งต่อมาทางนกก็ได้ออกมาไลฟ์สดขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ปรากฏว่ายังมีการฟ้องร้องนกอยู่ จนทำให้ผู้จัดการของนกออกมาบอกกับสื่อหนึ่งว่าจะฟ้องกันทำไมในเมื่อขอโทษไปแล้วถึง 3 ครั้ง ล่าสุดทนายนิด้าพร้อมด้วยคุณปุ๊ก คนดังในโลกออนไลน์ได้ออกมาไขข้อข้องใจในคลับเฮาส์ถึงเหตุผลที่ฟ้องนกว่าคนที่ฟ้องนกอุษณีย์ไม่ใช่จั๊กจั่นแต่เป็นคุณเควัฒนาแฟนของจั๊กจั่นเพราะเคเสียหายชัดเจนทั้งโพสต์ทั้งสัมภาษณ์การกระทำเราไม่รู้ว่านกทำเพื่ออะไรแต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วการไปออกรายการก็ไม่ใช่การขอโทษอะไรจริงจังบอกว่าขอโทษแล้วกันเหมือนเป็นการขอโทษแบบ save ตัวเองไม่ใช่การเยียวยาที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นศาลก็ดูออกนะว่าคุณสำนึกผิดจริงหรือเปล่าซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณถูกดำเนินคดีทั้งประเทศเขารู้หมดแล้วว่าเรื่องของตาลเป็นเรื่องโกหกแต่นกก็ยังคงไม่ลบโพสต์เหมือนเดิมยังโลกสวยอยู่และยังดูเหมือนจะเชื่ออยู่ว่าคนชื่อตาลนั้นมีจริงก็ต้องไปดูว่านกจะยังไปโลกสวยหน้าศาลหรือเปล่าเหยื่อที่รับความเสียหายโดยเฉพาะคุณเคที่เป็นนักธุรกิจจะต้องมีภาพลักษณ์ที่คนไว้ใจเชื่อใจนับถือแต่กลายเป็นภาพลักษณ์คุณเคดูเป็นคนปลิ้นปล้อนความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วและขาดการเยียวยาทั้งที่มีโอกาสมากมายสุดท้ายก็จำเป็นต้องฟ้องร้อง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ